รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น
สปท.ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและถวายผ้าป่าเพื่อการศึกษาพระภิกษุสามเณรวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม รองเลขาธิการกปท.เข้าเฝ้าตามหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ100ปี 20 กันยายน 2568 สปท.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ100ปี 20 กันยายน 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเรียนอนุบาลพระราชทานโรงเรียนบ้านมูโนะจังหวัดนราธิวาสโดยมีผู้ช่วยเลขาธิการกปท.ร่วมเฝ้ารับเสด็จ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการของกระทรวงศึกษาธิการประจำปี 2568 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพบปะคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อมอบนโยบายในการปฏิบัติงานในการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 7 ประจำปี 2568 โดยมีเลขาธิการกปท.ร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเวทีสัมมนาพรบการศึกษาหวังสภาชุดนี้ปลดล็อกสำเร็จและการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาแห่งชาติสู่การปฏิบัติในระดับเขตพื้นที่การศึกษาสปท.ร่วมประชุมชี้แจงโครงการทุนโอดอสรุ่นที่ 2 มุ่งขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกระทรวงศึกษาธิการหารือสปท.และมูลนิธิ Connect ED เดินหน้าสร้างความร่วมมือยกระดับการศึกษาไทย การประชุมผู้บริหารระดับสูงของสปท.ครั้งที่ 34 ประจำปี 2568 รองเลขาธิการกปท.มอบเกียรติบัตรและของที่ระลึกเพื่อแสดงความขอบคุณแก่คุณครูจิตอาสาโครงการสอนเสริมสามฝันเพื่อนักเรียนสอบเข้าใน10ทหารบกสปท.ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการระดับชาติสนับสนุนการบูรณาการการเตรียมความพร้อมรับมือสึนามิและภัยพิบัติสู่ระดับนโยบายรองเลขาธิการกปท.รับมอบหมวกนิรภัย 60 ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนจากบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด รองเลขาธิการกปท.เปิดโครงการพัฒนาทักษะชีวิตป้องกันนักเรียนห่างไกลยาเสพติดจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.เป็นประธานในพิธีเปิดงาน Bangkok Primary Innovation and Learning Expo ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.ร่วมพิธีมอบรางวัลเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2568 ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการที่ขอรับการสนับสนุนค่าใช้จ่าย จากเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาสำหรับคนพิการครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการสปท.เดินหน้าจัดประชุมการจัดการความรู้ เสริมศักยภาพบุคลากรสำนักอำนวยการสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ รัฐบาลญี่ปุ่นจัดประชุมเชิงปฏิบัติการระดับชาติ ผลักดันนโยบายบูรณาการการเตรียมความพร้อมรับมือสึนามิและภัยพิบัติในภาคการศึกษา สปท.ร่วมกับมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED จัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานรัฐร่วมเอกชนประจำปี 2568 ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกทางการศึกษาสำหรับคนพิการ เข้าร่วมติดตามประเมินผลกิจกรรม โรงเรียนดนตรีไทย 100% จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม รายการพฤหัสเช้าข่าวสปท.ครั้งที่ 37 ประจำปี 2568 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสปท.ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อสปท.เดินหน้าแก้หนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาสร้างความสุขอย่างยั่งยืนชวนคิดชวนคุยดร.ธี ภวังคนันท์รองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อย่างก้าวที่ฝากไว้